มาแล้วครับผมเม็ดใหญ่ๆโอ้โอ้กัดโอ้กัดกัดกัด
โอ้กัดกัดปาก กัดปาก จะไม่กัดหามเลย
เออเอาเอาพี่น้องบู ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้จะพามาดูปลาครับ มาดูปลาเขาบอกปลาเยอะมากครับ วันนี้เราจะให้อาหารดูด้วยครับ ดูเวลาเขากินอาหารดูเขาจะกินเยอะไหมหนาไหม มาช่วงบ่ายๆพี่น้องประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง ให้อาหารดูก่อนครับ ดูว่าเขากินขึ้นกินทั่วไหม เดี๋ยวค่อยเทสดูไซส์ครับ วิ่งอยู่ทั่วบ่ออยู่ครับกินอยู่นี่อยู่นู่น บ่อเป็นรูปตัว L ครับพี่น้องเป็นรูปตัว L โอ้ยมีตัวใหญ่ด้วยครับบอด มาอะไรเนาะบึ้มมาเมื่อกี้ เอาให้อาหารก่อนพี่น้อง อ๋อดูขึ้นกินอยู่นู่น อ่าเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับพาไปดูใกล้ๆ อันนี้อาจจะไม่ใช่เวลาอาหาร เวลาอาหารจะอยู่เป็นช่วงเช้าช่วงเย็น ค่อยๆขึ้นมากินแล้วครับ นู่นครับยาวเหยียดไปนู่นเลยนู่น อ่าครับฝั่งนู้นกินเยอะ โอ้ นี่หางน้ำใหญ่ๆนี่ปลาอะไรเหรอพี่น้อง นี่นี่ เอาดูครับดูครับ จะพาไปดูใกล้ๆครับ ตรงไหนก็มีจิวบอกตรงไหนก็มี โอ้อันนี้ปลาอะไรนี่ จาระเม็ดเลย โอ้จาระเม็ดครับจาระเม็ด
กำลังน่ากิน
น่าจะใส่สามโลสี่โลครับบอลขนาดนี้
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ช่วงนี้แดด
ปลาเต็มบ่อหมด
แดดแรงอาจจะมองไม่ค่อยชัดพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย
มันมันมัน
มันมันมัน <laughs> อะไรเห็นปลาบอกมันมันมัน
มันแพ้งานนี้พี่น้อง
อ่านี่พี่น้อง กินทั่วบ่อเลยครับ โอ้
ทั่วเลย
ยอะไรข้างหลังเนี่ย นี่นะครับเป็นรูปตัว L
ตรงนั้นก็มีเนาะทั่วหมดเลย เห็นบ่อหมด
นี่ครับ ชมบ่อไปด้วยชมบรรยากาศไปด้วยครับ
มันก็แน่นได้เหมือนกันหมดเลย
ก็สายที่นน
พาดูบ่อด้วยครับเป็นตัว L ว้า
ต้มอะไร
หากเราใจได้เด้อเอาบามัน
โอ้ดูฝั่งนี้ครับ
ทั่วบ่อเลยปลา
นี่ครับมาถึงฝั่งนี้จะเป็นตัว L โอ้โหตัวใหญ่โอ้โห โอ้ เอา บูจาระเม็ดพี่น้องนี่
ทั่วบ่อเนาะ
ผมเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับจาระเม็ด เปิดเอา มาฝั่งนี้พอเห็นครับมันไม่ย้อนแสง ช่วงนี้แดด
ทั่วบ่อทั่วบ่อ เฮ้ย
จาระเม็ดครับดู
ฮะ อะไรนะ
จาระเม็ดจาระเม็ด
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้
ขออนุญาตลงนี้ไปเลยเด้อ
โอ้ดูดูทางนู้นครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้น
เอ๊ะ ซูมยูไหมนี่คิดว่าซูมยูไหม
โอ้ ซูมยูมซูมยูม อันนี้ให้ดูก่อนครับยังไม่ test ครับยังไม่
ซูมยูเนาะ
test ครับให้ดูก่อน
เดี๋ยวให้สรยัตเทสเองเลย
ให้ดูบ่อก่อนครับ จุ๋ม เดี๋ยวให้ผม test เลยจุ๋ม
พอแต่กูโพสต์ว่า
ตัวอย่างว่าเฮ็ดเตะก็ดีแต่ว่าดีนี่
เฮ้ยเขาเขาเขาแค่
<laughs>
ก็ไปส้มหวานมาเลย
เขาเขาเซียนแม่นปืนเลยนะทุกวันนี้
เห็นเห็นโพสต์รับสมัครไอ้คนต่อแฮทีมีคนโทรมาซื้อแท้ทีเลยหากูยังไม่ได้แฮเลย
โอ้ยเหตีขี้เกียจนะเว้ย
กูยังไม่ได้ต่อสักผืนเลย
ทั่วบอกจริงนี่ตั้งแต่นู่นมาถึงนี่มันก็อยู่ทั่ว
กินทั่วบ่อเลยครับ กินมายาวมาทั้งแถบเลย
เฮ้ยปลาสลิด ไม่จริงเลย
อันนี้ไซส์ไหนสองตัวโลไหม
สองตัวโล
มันมีอยู่สามไซส์อ่ะ
ปลาหลายไซส์
ปลา
ตัวลูกก็มีเจ็ดขีดก็มีหกขีดก็มี
ตัวเป็นโลก็มี
อืม
เอ็มเซนนี่ก็ได้
ไซส์โลไซส์สองตัวโล
มัน
สามตัวโล
ปลามันหลายไซส์มันแล้วแต่ กินเล็กกินใหญ่แล้วแต่ขยันนะ
โอ้จระเม็ดมันก็
มันดูอย่างเงี้ยก็อยู่ก็อย่างนั้นหน่อยนะตอนวานก็มาดูอะ
ทั่วบ่อ
ครับให้ดูเขากินก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะ
เดี๋ยววานขึ้นมาดูเดี๋ยววานขึ้นมาดู
test ขึ้นมาดูไซส์ครับ อันนี้กะคร่าวๆน้ำ
อันนี้เป็นวัดนี่
น้ำลึกไหมนี่ ไปเช็คดูไหม
ไม่ลึกไรดอก
เนื้อโค
มือคอ
เพียงคอ
เมตรห้าสิบเมตรหกสิบ
ยิ่งไปไปไปทางนู้นดีกว่า
ปอดนะไปดูไอ้บึ้มบึ้มนั่นสิ
นี่แต่เทรนนิ่งมัน
อยากวานแล้วนี่
ฝูงจระเม็ดนะ
อยากลงแล้วเนี่ย นี่เราลืมถ่ายให้ เอฟ ซี เราดูเหมือนกันดีกว่า
ปลาหมื่นห้าพันตัว
หมื่นห้าพันตัว
อืม
สองร้อย
จาระเม็ดสองร้อยไม่นับนับแต่ปลาหมื่นห้าพันตัวน่ะ
จระเม็ด
ตัวละห้าขีดคิดดูมันตกไปกี่ตันเอา
บอกว่าหกตัน
อือดูครับนู่น
หกเจ็ดตันนั่นแหละ
ตกไปหกเจ็ดตันอ่ะ คำนวณง่ายๆหกเจ็ดตันอ่ะสี่สิบคนอ่ะคนละสองร้อยยังสบายๆอ่ะ
บืดบืด
ไต้หวันมันก็ เกือบสองร้อยโลละมั้ง
ดูปลามันไม่ใช่อยู่จุดเดียวจะเชื่อดูนะ
นู่นนู่นเต็มหมด
นี่ครับอยู่เต็มบ่อเลยครับนี่
ปลามันอยู่ทั่ว
เพราะว่าเองว่าน้องหาไม่ได้บานจุดเดียว
วันจุดเดียววันไปเรื่อยนะดูยุบยับไปหมด
นู่นครับ
จระเม็ด ลอยลอย
เอ้ย
ลำหมื่นห้าพันตัวปลานิลล้วนๆนะจระเม็ดสองร้อยตัวอันนี้พิเศษ
หมื่นหมื่นห้าพันตัวเฉพาะนิล
เพราะนิล
จระเม็ดต่างหากสองร้อยตัว
จระเม็ดต่างหากสองร้อยตัว
เอาพี่น้องจระเม็ดน่าจะอยู่ไซส์สองโล
ไซโล สองโล
ไอ้คำนวณปลาน่ะไม่ได้รวมจระเม็ดนั่นน่ะคำนวณแค่ปลานิลอย่างเดียวนั่นน่ะ
เอา เดี๋ยวรอดู test ดูไซส์ครับอันนี้ให้ดูว่ามันกินทั่วบ่ออยู่ครับ
ต่ำๆหกตันนั่นน่ะ
คำนวณง่ายๆเลย
นี่ครับกินยาวไปถึงนู่นตั้งแต่ผมเดินมานู่นเลย
หมื่นห้าพันตัวนี่
แต่จระเม็ดก็สองร้อยตัวก็อยู่ที่หกเจ็ดร้อยโล
ปลาไล่ไล่น้ำหนักน้อยๆก็ห้าขีด หมื่นตัวก็ห้าตัน
เทียน
ไม่เสานี่
เอาเอาตัดออก
เอา
มาด้วยเอ็มต้ม
ลง
จะ
น้ำด้วย
เทสดูตัวปลาแล้วครับ
เดี๋ยวนี่แหละ นี่แหละมานี่แหละนี่แหละอันนั้นไม่เกี่ยวนี่มานี่กดลงกดลง กดลงภาษาเลย
มึงทำงานอย่างกูเลย
ร่วมด้วยช่วยกันครับ จะได้ดูตัวปลาแล้วพี่น้อง
ก็นุยมีตัวปลา
โอ้ยมันตื่น
ไม่จะสู้เตี้ย
เรื่องเอา
อืม
ระวังก้อใหม่เลย เดี๋ยวเกาะใหม่นี่นะ
ว้าว
แม่งปลานี้ตั้งแต่
โอ้ ย
เฮ้ยมันเบาเว้ย
เอา
เฮ้ยเบาจังเอาลงภาษาข้างล่างมา
ให้ใครเลย
เอาตรงนี้แหละ
โอ้สูงโพด
โอ้เอาเอา
ระวัง
ดูครับ
หาดอก
ขาบนี้เอาลงไป
ปลามันนี้ออกตั้งแต่ยังไม่ได้ลงนุ่น
ลงเองทำไมไม่ลงอ่ะ
พายกระเป๋าลงอีกแล้ว
ไม่ลงเองทำไมไม่ลงอ่ะ
ไม่มีไผ่วะ
เอาต่ำๆเงี้ยเบี่ยวไปคนละทางเลย
ทำไมไม่ถูกอ่ะ เบี้ยวยังกระดอเจ้าของเนาะ
โอ้โห
แห่อะไรแห่อะไรดอก
เม็ดเต็มแล้วเม็ดเต็มแล้ว
วานปันเลขแปดเว้ย
ที่ แหเสียศูนย์ว่ะเมื่อกี้นะ
อ่าเฮ้คนขาวคนมันก็อึดอัด
มัน
วานแห่ปันเลขแปดเว้ย
โอ้แต่ได้ถูกหลายตัวอยู่
อยากได้ถูกสักร้อยตัวน่ะขึ้นมาสามสิบโลพอดีเลยน่ะ
อยู่สามสิบ
ขาดละสามสิบโลเลย โอ้ยมาลีลาวล่ะ
อ๋อก็อยากได้เยอะๆใช่ไหม
เอ๊ะ
นั่นเลย
เห็นนิ่งนิ่งเข้าเพลาใช่ไหม
ก็อยากได้เยอะๆเนาะ
ดีโจเจริญตีสนายยุงจุย
มา
ลงไปอีกเด้อคิดใหม่มันใหญ่อยู่ดอกฟัง
ทำให้มันคือคือเซียนเฮนะเว้ย
แม่
ทำกระยอกกระยอกทำเป็นมือสมัครเล่นเลย
ไม่ถ้าผมไปเทสบ่อนั้นอยากให้มันคิดหรอก บอกอยู่ของบ่อนี้ป่า
สื่อเมาเขาจะไม่เมาเนาะนี่ต้องลงเขาเลย
โอ้ยตัวน้อยก็มีเว้ย
เอาแล้วเนาะวันวันเอาไม่หมดน่ะ
ต่ำสิโอ้โห
โอ้ยต้องซีเยอะดอกแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เป็นอะไรสักอย่างเอ้ย ต่ำไปโยงเนี่ย
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนี่
อ้าว บอกแค่นี้จะไม่ไหวแล้ว
ตามไอ
ว่าเองเอาเฮดทีวานเนาะ
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วพี่
มา
ยกแหรอดไหมเนี่ยครับ
ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ
ไม่ไหวดอก
ช่วยพี่
ปาดปาด
เอาใส่กันปลดเด้อที่นี่เด้อ
รักง่ายอยู่มันเฮดที
ดูไหนมัน มันดึงเพลาออกไปเลยน่ะนะเห็นไหมน่ะ
ผมดึงเพลาออกไปเลย
มันมีมือที่ไหนน่ะ
เอาเอามาแล้วครับมาแล้วครับเปิดโอ้ยเอา
ยกไม่ไหวดอก
โอ้มีไซส์ใหญ่อยู่ครับไซส์โอ้หลายไซส์เลยครับ
ชาติหนึ่งสามสิบโล
ใช่หนึ่งคิด
วานสองชาติพอ
เปิด
ลงปลดข้างบนบ่
ไปข้างบนเนี่ยจะได้เห็นจะจะ
มามาพี่น้อง
เอาตรงนั้นแหละใครเห็นก่อน แล้วเอาแค่มาดูตัวปลาเฉยๆ
โอ้
จำเอา
โอ้สามสิบโลอยู่ไหมเนี่ยเอาดึงเลย
กลิ่นให้ ดึงเลยแห่กูที่ไหนแห่มึงดิ
โอ้ยเดี๋ยวจับจับมันดึงไม่ขึ้น
ตาเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้น
เร็ว
แห่เอ็มเด้ดึงเลย
ปื
ไอเอ็มนะมาช่วยไอเอ็ม
๊ด
นี่ไม่มีแรงดอก
ผมมันดึงไม่ขึ้นจริงแล้วมัน
ปาดโอ้
นี่ไม่มีแรง
ไหนนะมันขนาดไหนนะมันคือไม่ขึ้นโอ้จริงคนเดียว
พี่น้อง <laughs> สามคนเจ็บยกไม่ขึ้นแล้ว
โอ้สามคนว่ะ
ฝาแค่นี้ถึงได้ขึ้นเลย
อ้าวนี่ดูไซส์ครับ
วันวันมึงจะทำยังไงปลาแค่นี้มึงดึงไม่ขึ้น
โลได้ครับโลนี่
นี่ครับนี่แต่ไซส์โลไซส์แปดไซส์เก้าไซส์ห้าบัว
สวยเลยใส่นี่
ละไซส์เลยครับ
ใส่สามขีดกูมี
นี่ครับอันนี้ไซส์เล็กน่าจะประมาณนี่แหละครับ
ตอนนี้ครึ่งโลอยู่
สามตัวโลกว่า
เคยไปสามโลอยู่
มันนานมันหลุดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
รุ่นนี้ใครไปช่างมันได้ครึ่งโลนี่พวกนี้
ครับ
ปลามันอ้วน
ส่วนมากอยู่สองตัวโลครับหลักๆเลย
แหนี่ก็ ต่ำๆกับสิบห้าโลเลยนี่
ไม่โดนจาระเม็ดเนาะ
มาดู
มันเร็วมันเร็ว
นี่ใช้โลนี่
ไม่โดนจาระเม็ดครับ
ตัวนี้ก็ไซโลนี่
เอาเราเน้นปลานิลแหละครับเน้นปลานิลเบา
นี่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 ตัวนี้ไซโล นี่นี่ นี่
ยาเม็ดมันไม่โดน
ดูครับ เอาเอาพี่น้อง ปลานิลใสสวยๆใสงามๆครับเอาโพสครับ
พอพอพอช่วยกันปลดปลาจะตาย
ไปดิพุทธ
เอามือเอามาปลดตรงยังไง
โพสก่อนพี่น้อง
พุทธไอ้คิ้ว
โอ้
เอาละครับเอามาโชว์แล้วก็ปล่อยกันครับ
สามเที่ยวสี่เที่ยวได้ทุน สี่ห้าเที่ยวได้ทุน
เอาเอา
ออกไปไม่รู้เท่าไหร่เยอะแยะ
เออดึงเร็วๆหน่อย
คือ
ดึงแหกับดึงโยงเลย
ตัวอ้วนๆครับตัวอ้วนๆพี่น้อง
เขาให้ไม่ติดเยอะขี้เกียจปลดเนาะ
เยอะ
โอ้เขาต้องการโชว์เนาะ
บอกแหใช่ไหมบอกแหอย่าเข้ามาเยอะ
เข้ามาเยอะ
อ๋ออย่าเข้ามาเยอะนี่
รถยาก
มีการบอกแหด้วย ตกลงคุยกับแหรู้เรื่อง
รู้
โอเค เดี๋ยวไปบอกปลาบึกเอาบึกอย่างเดียวนะ บอกแหว่าเอาแต่บึกนะ
โอ้บึกไม่อยากได้แล้วทุกวันนี้
ขายตรงไหนเว้ย
ไม่มีคนดูเลย
เดี๋ยวแหพูดบอกว่าอยากได้ตัวไหนสั่งมาเลยครับลูกพี่
อยากได้แต่ปลานิล
มาบึ้งแม่งโจรมาถูก
เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่จะทิ้งอีกไหมในแหนี่
พี่น้อง
เนี่ย
ไอ้วันก่อนว่าจะทิ้งแห เดี๋ยวให้คนหนึ่ง
เออ
ขวดใหญ่เอ็มขวดใหญ่ขวดใหญ่ก็ได้เอ็ม
มีขวดใหญ่แล้วเออ
เอ็มร้อยสี่สิบได้ไหมเอ็มร้อยสี่สิบขวดใหญ่
เอ็มร้อยขวดใหญ่
เอ็มร้อยขวดใหญ่เอ็มร้อยสี่สิบ
เออเอาเราปลดปลาเราครับ
วันนี้เอาดุเนาะไปบ่อไหนใส่จะหมอบหมอบเลยเนาะ ฮะ เอ็ม
อ่าพี่น้องปลดปลาแล้วครับข้ามมาฝั่งนี้หน่อยครับ จะใช้แหแดงครับ แหคู่กับพี่เอ็มต้องแหแดง <laughs> เปลี่ยนแหแล้วครับ เออแหนั่นบอกว่า ตีนมันเบา แหนั้นตีนเบา เป็นแหย่องเบาครับแหตีนเบา เมื่อกี้เราเทสอยู่ ฝากนู้นกันครับนู้น
ดึงเองไม่ได้เว้ยน้ำเว้ย เสียวเสียวเสียว ตกลึกแหละ ลึก
มา แหแดงครับแหแดง <laughs> ทำไมต้อง <laughs>
หวานยาก
มีเชือกอยู่ด้วยข้างหน้านะ นู่นละนู่นละ
หวานยาก
จวด นี่
ลึกเว้ย หวานยากหวานยาก
เม็ดแล้วเม็ดแล้วเม็ดแล้ว
ทีหลักที่สวยสักหน่อยสิ
ถูกจระเม็ดสักตัวบ้านเนาะอยากเห็นจระเม็ดไซส์ไหนโอ้โหดูเม็ด อันนี้หลังจากเราให้อาหารกินอิ่มแล้วจนเขาเงียบเราก็ลอง test ดูไซส์ครับ
ฝั่งนี้ไม่ได้ให้หัวอาหารนะจ๊ะ
เราให้แค่ตอนกินเพื่อดูว่ามันกินทั่วบ่อไหม เราก็ให้มัน เงียบแล้วก็เริ่ม test ดูไซส์ครับ
ไอเอ็มนางรองนะเอ็ม ตรงนั้นเรียกถนนหักดิ เออตรงนั้นเขาเรียกถนนหักไม่ใช่เอ็มนางรองดิ
แต่มานั่งรอหมดเดี๋ยวนี้
ที่มันนี่วะ
ไปไหนบ่อไหนก็ได้ยินแต่พูดแต่นั่งร้องคนนั่งร้องนั่งร้อง
ขวดใหญ่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม ขวดใหญ่ครับนางโรง เอ็ม สี่สิบ ขวดใหญ่
คุณว่าไงนะเฮ้ยมันไม่เลือกยาหรอกวันนี้มันอะไรมันก็กิน
<laughs>
นึกว่าเราเป็นกระต่ายดิ
มันเรียกยาวะ
ปึ๊บมาเริ่มมาแล้วครับ นู่น นู่น
มีปลาไหมนะ
จระเม็ดมาสักตัวไหมเนาะ
ที่จะไปมัน หนีดีแต่ว่า มันหนีหัวสู้หัวซุนเลยไม่อยู่ใกล้ให้
หลังไม่ได้มีแต่ยาเว้ย
ยาครับยา ปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวไหมนะ มีไหม
มาแล้วครับพี่น้องปืด
มาก็ไม่ปลดเลย
ปอดนู่นครับติดหญ้ามาด้วย
หาเชือกไว้ปลดตรงนั้นแหละ
หญ้าทั้งปลาครับ นอนพี่น้อง
อืม ยกไม่ขึ้นดอก ตรงนั้นแหละ
ดูครับ เอาปลดข้างล่างนะครับเอาพี่น้อง
โยนมา
สูสีกันครับเกือบเกือบเท่ากับรอบแรกเมื่อกี้ครับ
ยกไม่ขึ้นแล้ว วางไว้
ว่าทิศ ตรงข้ามกันนะครับเยื้องๆกันหน่อย
เดี๋ยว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 
<laughs> ปลาดีดครับปลาดีดโคลนใส่ เอ
หลายไซส์จัด
อ เอาประมาณ
นี่ก็ยี่สิบตัวยี่สิบกว่าตัว อะไรไซส์จัด
ไม่เจอจระเม็ดครับ
งามงาม
เห็นแต่ตอนขึ้นกินอาหารมันเร็วครับ
จานเม็ดมันหนีดีเถอะวะ เม็ดหนีดีเถอะ มันจะหนีไปไหนรอดไม่เกินปีนี้หรอกนะ
อะไร
จานเม็ด
<laughs> ขู่ไว้ก่อนนะ
เกินปีนี้หรอก
ขู่จระเม็ดไว้ก่อนนี่
มันจะหนีไปถึงปีไหมนะ
นี่ฮะพี่น้องปลดปลาครับนี่เดี๋ยวมามุมนี้เราจะให้ดูบ่อครับเป็นรูปตัว L ตรงนี้โค้งมานี่แล้วก็ไปนี่ครับอยู่ประมาณ สองไร่ไหมสองไร่
สองไร่หนึ่งงานประมาณนี้แหละ
ประมาณสองไร่หนึ่งงานครับ
ว่ามันถึงกันนะเนี่ย
โอ้ถึงกันที่ไหน
หวานก็ต้องไหลเพฟิวฟิวหน่อยครับ
ถึงกันเนาะขนาดตอนนั้นยังวันถึงกัน
ปลดปลาก่อน
ดีไหมจ๊ะ
อ่าพี่น้องจะเทสรอบสามแล้วครับตัดเชือกออกก่อน อันนี้เชือก
เจ้าของดูแลดีมากครับ
เจ้าของเขาดูแลดีครับมีเชือกขึงไว้
กล้องวงจรด้วย
กล้องเห็นไหม
กล้องวงจรปิดอยู่สองตัวครับ
กล้องสองตัวนู่น
นะครับแล้วก็ มีเชือก กันคนเคลี้ยงเบ็ด
ตั้งแต่เลี้ยงปลาเนี่ยไม่ได้นอนกอดเมียเลยมันนอนกอดอยู่นี่
<laughs> นี่ครับ
บอกว่าแล้วเลี้ยงปลาแม่งลำบากว่ะ
ก็จะมีนี่ครับ
มานอนอยู่นี่ไม่ได้นอนบ้านเลย
เฝ้าบอตลอด
เห็นมาเห็นมา
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดอยู่สองตัวครับ นู่นเสานู่นหนึ่ง เสานี้หนึ่งครับ ต้องตัดเชือกไม่งั้นหวานไม่ได้ครับ เอามาโซนนี้บ้างพี่น้อง
บรรยากาศ บรรยากาศทางหน้าเดินมาทางนี้ด้วย
หาอย่าเรียกหา <laughs> เดี๋ยววิ่งไม่ทัน
นี่เนี่ยเขาลูกนี้เยอะจะตายนี่
อ่ะ อันนี้เขาอะไรตรงนี้ฝั่ง
ไอ้สันติสุข
ชื่อเขาอะไร
เขาเขาอะไร
พี่น้องอยู่โซนเขาครับโซนนี้อยู่ทางเขต อันนี้อะไรละหารทราย
ฝั่งฝั่งนู้นเลยไอ้ฝั่งเขานู้นลำนางรองไอ้นี่ลำจังหันนี่
อ๋ออยู่ใกล้ๆเขื่อนครับมีเขื่อน
เดินข้ามเขาไปก็
เดินคำเขาก็ลำนางรองไอ้นี่
เป็นเขตเขื่อนเขตเขาแต่แต่ไอ้ตรงนี้อยู่อยู่ของอะไรละหารทรายเหรอ
เขาไปก็เป็นเขมรเลยแหละ
หันซ้าย
อ๋อตรงอันนี้เป็นเขตของละหารทรายพี่น้อง
ชายเดียเลยดิ
เออช้างเยอะเด้อทุกวันนี้นี่จะขี้พุทธตายเมื่อกี้เอง
มาลุ้นตรงนี้หน่อยครับโซนนี้หน่อย
ไม้เด้อไม้เด้อยอดไม้น่ะเห็นไหมมาทางนี้นี่
ตรงไหนดี
นี่วานในเลยยอดไม้เนี่ยโค้งไปนู่นนู่นนู่น
เอาเอาให้เลยยอดไม้ไป
นั่นน่ะ
ไหน
นะ
กิ่งไม้
ข้างหน้านี่ก็ได้
เอาเอาข้างหน้านี่แหละกัน
ตอนนั้นไม่ได้เอาขึ้นหมดเลย
มีใครเอาขึ้นเรือตอนนั้น
เออวานเสร็จไปกันหนีหมดเลย ตอนนั้นก็เยอะดูรอยเต็มเลย
นู่นพี่น้องมันอยู่ดำเมี่ยมเลยนะ ขึ้นลอยอยู่นู่น
อุ้ยเหนี่ไปเทศบ่อยนั่นคิดตั้งแต่นั่นน่ะ ร้องไห้เลยปลาสวาย ลงไปทำไมตัดเลย
ไม่รู้ประกวาไม่ได้
เอา รอบที่สามครับ จวด
โอ้โหยาวๆตามเชือกเลยแน่นอนเว้ย กะถูกเลย จะเม็ดหรือเปล่า
ตอนนี้ลุ้นครับอยากเห็นไซส์จาระเม็ดครับ
มันวิ่งออกได้วะ
ไอ้นั่นไม้หรือเปล่า
ไม้วิ่งออกได้อย่างนั้น
ครอบไม้หรือเปล่า
ยาวๆไปเลยโอ้ดูดูวิ่งดู
นู่นทำไมมันทะลุไปไกลแท้เม็ดไปนู่น
เออขาดหมดมั้ง
<laughs>
ไปดูบ้านมีแต่รูเนาะทำไงวะ
ติดไม้หรือเปล่า
ทำไมเม็ดวิ่งออกไปดูหมดเลย
สงสัยครับทำไมปลาวิ่งทะลุเห
เอาแล้วลงไปทำไมล่ะ
ดูไม้มันมีไม้ไหม โอ้ไปเป็นผืนเลยเว้ย
โอ้เม็ดทะลุยาวไปนู่นเลย อ๋อเม็ดเต็มเลยเต็มแหเลยนู่นบัว
พอพอพอขี้เกียจพด
ไปได้หายไปไหนวะ
ทางข้างหน้าเดินมา
ข้างใน คนอยู่ข้างบนบอกขี้เกียจปุ๊ด ยังไม่ทันเห็นปลาเลยบอกขี้เกียจปุ๊ดเห็นแค่เม็ดนี้มั่นใจ
เกียจพด
<laughs> มีแต่ยอดไม้เดียววัดอ๋อขี้เกียจปลดยอดไม้
พี่เลี้ยงผมอย่าให้เมานะเออ
<laughs>
หลีเตะหัว
ปืดกี่เม็ดทะลุแหพี่น้อง
โอ้สารมิด
ไอ้ยา
ขาดไปแล้ว
ว
อยู่ไหมมันจะมาขาดอะไรนี่
กัดขาดไปแล้ว
อ้าวไปชากแหงี้จะอยู่ให้ไหมจาระเม็ด
กัดขาดเกลี้ยง
อ่าอยากดูสักเม็ดหน้าพี่น้อง
ไม่ตั้งสองร้อยตัวมันตูนสักที
อ่าเห็นขึ้นกินอยู่ครับจาระเม็ด แต่มันจะกิน กินโชว์เราพอเราเทสคือให้อาหารมันหมดแล้วเทสมันก็จะตื่นเรา
เทศหลายทีแล้วปลาก็ตายหมดเด้อ
เพื่อความชัวร์ครับ
เช้ามาลอยเต็มมันทำไง
เพื่อความชัวร์ครับ
ฮะ
<laughs> มีอ๋อด้วยครับ
ได้อู้อ้าวอู้อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้มาแล้วครับผมเม็ดใหญ่ๆโอ้โอ้กัดโอ้กัดกัดกัด
โอ้กัดกัดปาก กัดปาก จะไม่กัดหามเลย
<laughs> เออเอาเอาพี่น้องบู โอ้โหครับโอ้โหครับเออซุ่มยุ่ม
พอแล้วครับบาทไหนก็บาทนั่นแหละครับ
เอาดูครับ โอ้โหพี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวก็เสียเส้นหรอกลูก
จะเสียเส้นอีก
ไอ้คาดก็คาดไอ้ลุดก็ลุดไป
ลง
<laughs> ดูครับ
เออจะละเม็ดใส่นี้แหละ
กับดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ตัวนี้เท่าไหร่สองโลกว่าได้ไหม
สามสี่สามโลสี่โล
บุใส่สามพี่น้อง
เจ้าของก็บอกว่าเคยชั่งละสี่โล
เอาดูพี่น้อง
เอาเอา
โอ้
เดี๋ยวจาระเม็ดตัวสุดท้าย
กดโป๊ดอีกกูไปนี่ อ่อนเดือด
นั่นเออทำแบบนั้นน่ะ
โอเทส เทสปลานี่ลำบากเนาะต้องหวานเองต้องปลดเองอีกเออ
หรือจะเอามาข้างบน
เอา
ผมหนา
<laughs>
เออเห็นตัวแล้วเว้ย
โอ้ เอาพี่น้องพอๆกันครับสามรอบ
สิบโลสิบกว่าโลขึ้นนะ
แต่รอบแรกจะไม่โดนหญ้านะครับแต่รอบสองรอบฝั่งนี้จะมีหญ้าหน่อยตรงข้างๆ ดูครับซูมยูมานี้
แขนคอหวาไหนบอกอยากแขวนนะเอ้า
สามสิบ สามสิบ
นานแล้วไม่เคยได้แขวนเลย
เอาก็แขวนมาเอา
สามสิบกว่าตัวได้อยู่เนาะนี่
ก็บอกให้แขวนคอก็ไม่แขวนเอา
อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องชาหนึ่งก็สามสิบ สามสิบกว่าตัว
เป็นไรเป็นไรกึบกับกึบกับ
เกาหูด้วย <laughs> นี่กุ๊บกับกุ๊บกับปัดจักอะไรเนาะ
ปลาปลามันมันหลายไส้จัด ไอ้ใหญ่ก็ใหญ่
อ่าคอแห้งอ่า
คอแห้งแล้วมันจะหายคอแล้วตอนนี้อ่ะ
อ่าคอแห้งแล้วปวดไม่ค่อยจะได้แล้วคอแห้งแล้ว
เออไม่ได้แขวน ไม่ได้แขวนคอนานคอแห้งหมดเลย
มาแถวนี้หมดแต่หนูเข้าเว้ย หนูหลายท่ออยู่เด็
ฮะ อันนี้ไรวัน ว้าทำเมาอันนี้นี่ เหมือนคนขี้เกียจเลยอะ
เอาละทำปลามาแล้วเอ้ยนั่นสวยอยู่นี่ เฮ้ย ปุ๊กลุกเลย
ดูพี่น้อง
จับก่อน โชว์ไส้โชว์ไส้จระเม็ดก่อน เอามือล้วงปากจกปากมันวะเนาะ
เอ อ บอกให้จกปาก
จกปากอ่ะเออจระเม็ดไส้
นี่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 
นี่ครับพี่น้องจา
นี้
สามโลครับ
ระเม็ด ใส่สามโลครับใส่สามโล
กำลังขาดเหไปแล้วนะ
ปึ๊บ นาน
ไป พีรันยา
อยู่สองร้อยตัวครับจาระเม็ด
พิรันยา
ปลานิลหมื่นห้าพันตัว
มันก็เหมือนพิรันยาจริงๆเนาะ อือรู้ว่ะ นี่แห่ไม่หมานเลยวะ
ไอ้ยะ
แห่ใครวะ
นี่ครับหรือพันไปพันมา
ลุงตุงนางไปหมด
อันนี้ตีนหนักครับ แหแหแต่ ไฮเทสรอบแรกตีนเบาแหเป็นแหย่องเบาครับ
เราได้ถ้าเอานี่ใส่แล้วก็คือเลย
อันนั้นอันนั้นเพลามันจะ
ขนาดมันมาถึงนี่มันยังวิ่งออกนี่เลย
ตื้นกว่าเนาะ อันนั้นเพลาตื้นกว่านี้เนาะ
อืม
เนี่ยคุณนั่นลูกเบอร์ไหนเอง คุณที่น้ำเงิน เบอร์สี่ไหม
เอา พี่น้องจะเสร็จแล้วครับปลดปลาครับเออเอา
ถึงมันลูกเบอร์สี
นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะลงให้ดูนะครับ โอ้โหตอนนี้ฝนไล่แล้วพี่น้อง
เห็นเห็นเจ้าของบ่อจะมีรางวัลด้วยนะ
มีรางวัลด้วยอ๋อ
ห้าสามสองนะ
ใช่ไหมครับ
ห้าหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
อ๋อรางวัล <laughs> อ๋อเออ
ห้าพันสามพันสองพัน
อ๋อนึกว่าห้าบาทสามบาทสองบาทอีกโอ้
ของบ่อห้าพันสามพันสองพัน
ห้าพันสามพันสองพัน อ้าวมีสามรางวัล
เฮ้ยตะคอนไปไหนไม่รู้อ่ะ
น่าจะมีน่าจะมี
ไปจิ้มในปลาตาไปเลย
จาระเม็ดใหญ่ติดปลายนวมด้วยนะเออใครได้จาระเม็ดใหญ่สุดอะไรเงี้ยเหรอ
เอาปลามาละเอาปลามาทำอะไรได้บอก
เออแค่นั้นพอละแค่นั้นพอละ
เอออ่ามีสามรางวัลพี่น้องมีสามรางวัลนะครับ เดี๋ยวนะรางวัลนี้อะอะไร
ใครได้ในสุด
ฮะ
รางรางวัลนี้
หนึ่งหมื่นใช่ไหม
รางวัล
ไม่ว่าเราก็ยืนดูไม่เฉย
ปลาเยอะ
เยอะสุดอ่าพี่น้องเยอะสุดห้าพัน
เยอะสุดห้าพันเออ รางวัลที่สองก็สาม
โอเค
นะครับ
ใครได้น้อยสุด
ห้าสามสอง
อันนี้เล่นอ่ารางวัลนี้จะเป็นปลาเยอะสุดนะครับ
หนึ่งหมื่น
น้ำหนักรวม
มีสามรางวัล
อ่ะล้างล้างไอ้เน่ลูกพี่
จะได้วัดดูด้วยไงว่าป๋าเดบอมีกี่ตันเนี่ย
ล้างล้างนะ
อือฮึ อ่า
สั่งรวมกันดูว่าจะได้กี่
เออว่าเช็คปลาเราหัวหารมันหมดขนาดนี้ปลาเราไปถึงไหน
ใช่ใช่ ใช่ลองคิดดู
ครับผมอ่าโอเคครับ
มันคุ้มค่าการลงทุน ในการเสี่ยงไหม
เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆผมจะขึ้นโชว์ให้นะครับ เบอร์โทรสอบถามวันเวลา อันนี้มาเทสมาเช็ค แล้วก็ รอสรุปวันก่อนครับผม